สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานทาง SB 888 Channel เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมเนาะ กะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้วันที่ 10 ถึง 16 มีนาคม เป็นกรอบทำนายคร่าวๆกำหนดไว้คร่าวๆซื่อๆนี่ละ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะแล้วก็ บ่ได้ เจาะจง ดวงชะตาของผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะบ่ได้ครอบคลุม คำตอบที่ชาวราศีธนูทุกคนต้องการเนาะก็จะครอบคลุม อาจจะเข้ากับผู้ใดผู้หนึ่งประมาณนั้นก็ให้ชาวราศีธนูพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางก็พอบ่ต้องจริงจังมากเกินไปเนาะ มาเว้าการงานการเงินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ การเงินเป็นจั่งใดแน่ มี5เหรียญอัศวินเหรียญ2เหรียญ ถึงแม้ว่า จะมีการ วางแผนการเงินที่ค่อนข้างดีอัศวินเหรียญนี่เพิ่นใช้เงินเป็นเด้คล้ายๆกับว่ามีโครงการมีการวางแผนที่จะ เก็บเงินเก็บทองแล้วก็ เฮ็ดการเฮ็ดงาน สร้างเนื้อสร้างตัว พยายามจะเก็บเงินว่าต่อไปพยายามจะเก็บเงินถือว่าโอเคเลยใช้จ่ายเป็นอยู่ แต่ที่นี่ <laughs> มันมีหาเหรียญเข้ามา หาเหรียญเข้ามาต้องใส่คำว่ารายจ่ายจักมาแต่ไสพี่น้องรายจ่ายจักมาแต่ไส แบบอยู่รอบตัวแนมไปทางใดมีแต่แนวให้จกออกหั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้อาจจะมีเงินอาจจะเงินทองตึงมือแน่จักหน่อยได้หมุนพี่น้องหมุนซ้ายหมุนขวาทั้งๆที่ก็ว่าพยายามใส่จ่ายแต่แนวจำเป็นแล้วอัศวินเหรียญบ่จำเป็นบ่กระเด็นได้เงิน อย่างน้อยๆก็ช่วงสัปดาห์ที่ว่านี่ล่ะ บ่จำเป็นบ่กระเด็นก็แสดงว่า มันมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้เงินค่อนข้างหลายเพราะฉะนั้นก็วางแผนไว้ล่วงหน้าเด้อจ้ะเด้อ ชาวราศีธนูวางแผนไว้ล่วงหน้าเฮ็ดให้มันเป็น จบเจือว่าเถาไปตั้งใจจบเจือเก็บเงินสำรองไว้เพื่อรายจ่ายที่มันฉุกเฉินที่แบบว่าถึงแม้เฮาบ่อยากจ่ายแต่ว่ามันจะจำเป็นต้องจ่าย มันจะเฮ็ดให้ ต้องหมุนหนัก ถ้าสมมติว่าเฮาวางแผนไว้ล่วงหน้ามันก็จะสบายสบายมือขึ้นกว่าเก่าประมาณนั้น เรื่องการงานเป็นจั่งใดบาดนี้ มี The Hangman มาการงานนิ่งๆ พี่น้องนิ่งๆบ่เป็นไปตามที่คาดปานใด ถือว่าบางคนถ้าสมมุติว่าเฮ็ดธุรกิจอิหยังไงเนาะมันก็จะมีเรื่องของคู่แข่งเข้ามาเกี่ยวข้องนำเจ็ดไม้เท้าจะเมื่อย มีคู่แข่งแล้วก็เมื่อยแล้วก็บาดนี้มีแนวโน้มว่าเจ้าของนี่ อัศวินถ้วย8ถ้วย ราชาถ้วย ไพ่ถ้วย3ใบนี่ใส่คำว่า ค่อนข้างระเบียบวินัยจะหย่อนยาน สิ่งที่ควรจะเฮ็ดก็บ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่าออกแนวเอื่อยๆเฉยๆอะนะมีความเบื่อหน่าย เบื่องานพี่น้องอาจจะเบื่อบ่แม่นเฉพาะเบื่องานเบื่อสภาพแวดล้อมเบื่อหลายสิ่งหลายอย่างคนเฮ็ดงานประจำบางทีอาจจะมีเบื่อเพื่อนร่วมงานนำมันมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันประมาณนี้นะขัดแข้งขัดขากันประมาณนั้น ก็เลยออกจะแนวเบื่อหน่ายจักหน่อยบาดนี้บางคนอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องงานนี่ล่ะแต่ว่าถือว่าถึงแม้ว่าจะมีไพ่ถ้วยเนาะแต่มันมีไพ่อัศวินไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้านำรวมถึงอัศวินเหรียญมันก็เลยมาถัวกันตัวพี่น้องมาถัวกันเฮ็ดให้ ถ้าสิว่าเอื้อยๆก็บ่เชิงเพราะว่าก็ยังมีอารมณ์ความกระตือรือร้นบางสิ่งบางอย่างก็ยังมีอยู่อาจจะเป็นต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์ประมาณนั้นมีช่วงที่กระตือรือร้นฮึดขึ้นมาอีกแน่จักหน่อยประมาณนั้น อาจจะมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือเด้อพี่น้องราชาถือถ้วยเป็นไพ่ผู้ใหญ่ที่ว่าบางทีเฮามีปัญหาหยังเฮาก็ไปขอคำแนะนำเพิ่นได้ปัญหาเรื่องงานเรื่องหยังนี่ล่ะประมาณนี้ หนึ่งไม้เท้าไผเริ่มต้นว่าอยากเฮ็ดอีหยังใหม่ๆนี่จัดได้เลยเด้อสัปดาห์นี้ จัดได้ ถือว่าจังหวะดีจังหวะเหมาะอยู่ แต่ ถ้าว่าเหมาะขอเป็นช่วงปลายสัปดาห์เด้อขอเป็นช่วงปลายสัปดาห์ ช่วงต้นๆน่ะมันมี The Hangman ขึ้นมา ให้รอๆซะก่อนช่วงปลายๆพุ่นละค่อนไปจนจะพ้นสัปดาห์พุ่นละจงเริ่มต้นนะพี่น้องจงเริ่มต้นก็ ปรึกษาผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยจะเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมานำกันบางทีคำแนะนำดีๆก็จะเฮ็ดให้การเริ่มต้นใหม่ของเฮานี่มันดีขึ้นเพราะว่าบางคนอาจจะนึงละ เบื่องานเก่าอยากหางานใหม่บางคนก็ ใส่คำว่าออกจากงานมาโดนแล้วแปดถ้วยสำหรับบางคนอาจจะออกจากงานมาโดนแล้วแล้วก็บาดนี้ว่าจะไปเริ่มเฮ็ดงานใหม่แล้วอาจจะมีผู้ใหญ่ได้ให้คำแนะนำเนาะผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันสำหรับชาวราศีธนูบางคนนะ เอาเป็นว่า เรื่องเงินวางแผนไว้เก็บเงินสำรองไว้ล่วงหน้าเพื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่เฮาบ่คาดคิดเนาะ แล้วก็สำหรับการงานต้นๆสัปดาห์คืออยากเฮ็ดหยังก็ประคองตัวไปซะก่อนช่วงปลายสัปดาห์อยากเฮ็ดหยังจงจัดไปเนาะพี่น้องพยายามว่า กระตุ้นเจ้าของอย่าให้เอื่อยอย่าให้เฉื่อยหลายประมาณนั้น โอเคจ้ะการงานการเงินก็ประมาณนี้ แต่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ความรักคนโสด เดี๋ยวด้วยจ้ะเด้อสับไพ่แป๊บหนึ่ง ความรักคนโสดชาวราศีธนู หกไม้เท้า ราชินีถ้วย The Empress ราชินี ไม้เท้า หกเหรียญ เก้าเหรียญ หนึ่งไม้เท้า เก้าดาบ Devil The Wheel of Fortune เอาละ ชาวราศีธนูเนาะคนโสด จริงๆหกไม้เท้าขึ้นมาก่อนนี่ อาจจะบ่ได้เน้นเรื่องความรักปานใด บ่ได้กระตือรือร้นหรือให้ความสนใจมากเท่าที่ควรกะจั่งใดก็ได้ ถือว่าหกไม้เท้านี้ในความรู้สึกของชาวธนูคนโสดนี่จั่งใดก็ได้ ประมาณนั้นบ่กระตือรือร้นคักปานใดว่าเถาะไป จะโฟกัสเรื่องงานมากกว่ามีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานำ ในความรู้สึกส่วนตัวอาจจะ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่เจ้าของให้ความสนใจ แต่ที่นี่ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นจั่งใด เก้าเหรียญ เก้าเหรียญนี่โอเคอยู่สำหรับคนโสด มองว่า สบายๆงานเงินถือว่าบ่มีปัญหาหยัง จัดการไปได้ด้วยดี ว่าถ้าไปมีเงินใช้เงินจ่ายสบายๆแต่ที่นี่นะพอในเว้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะพี่น้อง มีไพ่ปีศาจขึ้นมา The Devil ตัวนี้นี่เป็นตัวสำคัญคือบ่งบอกให้เฮารู้ว่ามันมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่ามีไพ่ราชินีถ้วยที่เป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวขึ้นมา ก็บอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีธนูว่ามีความกังวลอยู่กับเรื่องความรักความสัมพันธ์The Empress นี่มีคนเข้ามาอยู่แล้ว โสดไม่นาน The Empress แต่ว่ายังบ่ได้ตกลงใจอีหยังนะ ชาวราศีธนูยังบ่ได้ตกลงใจหยังเพราะว่ามันมี ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาเนาะเก้าเหรียญนี่คือไพ่ของคนโสดเพราะฉะนั้นยังโสดอยู่ยังบ่ได้ตกลงคบกับผู้ใดถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแล้วก็โตชาวราศีธนูเองก็รู้สึกดีๆอยู่นะ แต่มีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่มีไผแน่ราศีใดแน่ที่มีแนวโน้มว่าได้เข้ามาเนาะอาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูเนาะธาตุไฟแล้วก็กรกฎพิจิกมีน มีมังกรนำ อาลาบาดนี้ หกเหรียญหกเหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่มันเป็นการ แบ่งปันความรักตัวแบ่งปันความรัก เพราะว่าเห็นว่ามันมีไพ่ราชินีขึ้นสองใบเนาะ ไพ่ราชินีสองใบ มีราชินีถ้วย ราชินีไม้เท้า มองเป็นบุคคลบ่ต่ำกว่าสองคนเนาะ The Devil นี่เป็นไพ่อีหยังที่เฮาใช้คำว่า ถ้าสมมุติว่าคนคบกันหรือคนมีความรู้สึกดีๆต่อกันน่ะ มันเป็นอีหยังที่ผิดแปลกไปจักหน่อย บ่ถูกต้องตามศีลธรรมปานใด ก็คือมองว่าอาจจะคุยอยู่สองคน ชาวราศีธนูคุยกับสองคนอยู่ มีการแบ่งปันความรัก ความเอาใจใส่เนาะพี่น้อง บ่ทอกันนำ ความรู้สึกต่อคนทั้งสองคนบ่ทอกันนำ แต่ว่ายังบ่ได้ตกลงใจหยัง ยังเครียดอยู่ เก้าดาบนี่มองว่าเครียด แล้วก็คิดหลายอยู่กับเรื่องนี้ บ่รู้ว่าจะเอาจั่งใดดี แล้วก็ที่จริงไพ่ The Devil นี่ มันก็มองได้อีกมุมหนึ่ง ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูบ่ได้คุยกับสองคน คนที่เขามาหาเฮา เขาคุยกับคนอื่นนำหรือบ่ มันเป็นเรื่องอีหยังที่มันเป็นสีเทา เป็นเรื่องที่ถ้าเฮาถามด้วย เฮาคิดด้วยสามัญสำนึกเฮา เฮามองว่ามันบ่เหมาะสม มันบ่ถูกต้อง บ่เหมาะ บ่ควรน่ะนะ คือการที่คนที่จะคบซ้อนหรือคุยกับสองคนพร้อมกัน มันก็ดูบ่เหมาะบ่ควรปานใด บ่ยุติธรรมเนาะ บ่ถูกต้องปานใด ว่าเถาะไปในความรู้สึก เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องระมัดระวังว่าคนที่เขามาคุยกับเฮาน่ะ เขาคุยกับคนอื่นนำบ่ หรือแม้กระทั่งว่าตัวเอง ชาวราศีธนูบางคนอาจจะรู้กับใจ รู้แก่ใจเจ้าของว่าคนคนนี้ที่มาคุยกับเฮาน่ะ เขาคุยกับคนอื่นนำ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไพ่ปีศาจ พี่น้อง บางทีเฮาจะห้ามใจเจ้าของยาก เว้ากันตรงๆ ห้ามใจเจ้าของยาก มันเป็นช่วงที่มัวเมาน่ะนะ นึกออกบ่ มันเป็นช่วงมัวเมา ความรู้สึกแบบอยากตัดก็ตัดบ่ได้ บ่อยากคุยดอก อยากเซาคุย แต่ก็หังจอบคุยอยู่ มันยังเฮ็ดหยังบ่ได้ ทีนี้ไพ่กงล้อขึ้นมานี่ อาจจะหมายความได้ก็สองอย่างเนาะ ก็คือชะตาชีวิตเฮาจะเปลี่ยนไปข้างหน้าแล้ว พี่น้อง ชะตาชีวิตเฮากำลังเปลี่ยนไป แล้วก็เฮาก็ต้องทำใจให้พร้อม เคยคิดมากก็บ่ต้องคิด พยายามปรับตัวให้มันก้าวไปข้างหน้าได้ ว่าเถาะไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลง เตรียมใจไว้รับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง ถ้าพูดถึงดวงชะตาหรือโชคชะตานะ เฮาไปขัดหยังมันบ่ได้ สิ่งที่เฮาทำได้ก็คือทำทุกวันนี้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คิดว่าถ้าเฮาเฮ็ดปัจจุบันดีที่สุดแล้ว อนาคตมันก็ต้องดีตามไปเนาะ แล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่ง ด้วยความที่เป็นไพ่กงล้อเนาะ บางทีความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกที่เฮาเคยเจอมาแล้ว หรือสถานการณ์เก่าๆ มันอาจจะหมุนวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ค่อยสบายใจ บางคนอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมา หรือบางสิ่งบางอย่างที่เฮ็ดให้วิตกกังวลในการจะเริ่มต้นใหม่นี่ เฮาอาจจะยังบ่กล้าเริ่มต้นใหม่ ไพ่ปีศาจนี่กับ The Devil กับกงล้อนี่เนาะ ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งอาจจะหมายความถึง ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเก่าๆเรื่องความรักเก่าหรือเกี่ยวกับตัวคนรักเก่าแท้ๆ มันยังบ่หนีไปไสมันยังวนเวียนอยู่ในใจเฮา มันวนกลับไปกลับมาอยู่มันบ่ไปไสพี่น้องเฮายังสลัดอดีตให้หลุดบ่ได้ก็เป็นไปได้คือกันก็เลยเห็นเฮาวิตกกังวลมีปัญหาในการที่จะเริ่มต้นใหม่จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นบ่ได้เพราะว่ามันยังสลัดบ่หลุดเรื่องราวเก่าๆอันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน นะพี่น้องเป็นไปได้คือกันแต่ว่าทางนี้และทางนั้นก็ ยังมองว่าเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องรองเรื่องโฟกัสเรื่องการงานอาจจะมาเป็นเรื่องหลักสำหรับชาวราศีธนูก็คือต้องไปนำกันเนาะมันมีราชินีไม้เท้าขึ้นมานำต้องไปนำกันบ่ว่าความรู้สึกหรือแม้กระทั่งการงาน ก็ต้องแนะนำกันประมาณนี้ละพี่น้องแนะนำกันประมาณนี้ว่า เฮาตัดยังบ่ขาด ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่ามันเป็นความกังวลใจเด้ เดี๋ยวเด้อ หนึ่งถ้วย โอ้ยไผแนะนำให้เริ่มต้นใหม่แหมถ้าผู้ใดยังคิดยังอดีตอยู่ก็พยายามตัดซะเนาะ หรือบางคนจะคิดว่าคำว่าเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ก็คนเก่าบ่ <laughs> แล้วแต่ใจเด้ออันนี้ เป็นความรู้สึกเฉพาะตัว The Hermit ถามความรู้สึกเจ้าของเป็นหลัก ไพ่ฤาษีเอาความรู้สึกเจ้าของเป็นหลักความต้องการลึกๆในใจเฮาต้องการจั่งใดสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงยังต้องการอยู่คนเดียวอยู่ ยังบ่ต้องการคบไผยังต้องการเป็นโสดอยู่ อาจจะมีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าก็ขอโสดต่อไปอีกจักหน่อย อยู่กับตัวเองเนาะไพ่ฤาษี The Chariot ไพ่ใบนี้เมื่อย อาจจะยังบ่พร้อมสำหรับความรัก The Chariot ขึ้นมามองว่าชาวราศีธนูณตอนนี้นะพี่น้องยังบ่พร้อมสำหรับความรักชีวิตยังต้องมีเรื่องมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องต่อสู้ ถ้าสมมุติว่าจะไปมีความรักช่วงนี้มันจะมีแต่อุปสรรคหนึ่งล่ะบ่ค่อยได้อยู่ใกล้กันเนาะบ่ค่อยได้อยู่ใกล้กันสำหรับชาวราศีธนูบางคนอาจจะมีต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนำก็เป็นไปได้หรือชาวกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันแต่ว่าจะบ่ค่อยได้เจอกันอยู่ห่างไกลกัน คนใดคนหนึ่งก็ เดินทางบ่อยประมาณนั้นนะ ยังมองว่าบ่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ณช่วงนี้เนาะกรอบเวลานี้ล่ะเอาละคนโสดก็ประมาณนี้ เบิ่งไปซะก่อนนี่ล่ะ คนมีแฟน มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยเนาะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ จะมีไพ่เขาไพ่เฮา ซึ่งอาจจะสลับกันได้ คือเก่า คือบอกกันไปทุกคลิปเนาะ สำหรับคนมีแฟน ขอเป็นไพ่ชาวราศีธนูก่อนเนาะ เก้าไม้เท้า Judgment The Wheel แปดถ้วย Hangman คนที่ชาวราศีธนูคุยนำ สี่ไม้เท้า เจ็ดดาบ เก้าถ้วย เจ็ดถ้วย นั่น ออกมาคู่กันดีแท้ละ ราชินีไม้เท้า เอาละ แถวบนกับแถวล่างเนาะ คือเก่า แถวบนแถวล่าง ไผเป็นไผ พิจารณาเบิง แถวบนเก้าไม้เท้า อึดอัด พี่น้อง อึดอัด แล้วก็เบื่อหน่าย มีความเบื่อหน่าย เก้าไม้เท้า The Hangman นี่มีความรู้สึกของแถวบนนี่ติ ความสัมพันธ์บ่ไปไสมาไส อึดอัดแฮง แล้วก็ตอนนี้นี่กำลังพยายามใส่ความอดทนคือกันเลยสองใบ ใส่ความอดทนหลายๆ เพื่อที่จะเฮ็ดให้ว่าความสัมพันธ์นี่มันยังอยู่ต่อไปได้ แต่ว่าในใจลึกๆนี่บางอารมณ์นี่เบื่อหลาย แล้วก็จนรู้สึกว่าบ่อยากอยู่ละ อยากออกไปจากจุดนี้แล้ว พี่น้องออกไปจากจุดนี้แล้ว Judgment กับ The Wheel นี่ ขอใส่คำว่า กำลังตัดสินใจอยู่ ต้องการให้เจ้าของเดินไปข้างหน้าแล้ว จะเดินไปข้างหน้า จะเริ่มต้นใหม่แล้ว ต้องการที่จะจบปัญหา หรือพิจารณาแล้ว พิจารณาความสัมพันธ์ว่าจะเอาจั่งใดดี ต้องการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปข้างหน้า อยากให้ความสัมพันธ์ ถ้าสมมุติว่ายังคบกันอยู่ ก็อยากให้ความสัมพันธ์มันขยับไปข้างหน้าแล้ว ต้องตัดสินใจ ต้องคุย ต้องเคลียร์ละ ณ ตอนนี้นะ แต่ที่นี่ไพ่สองใบนี่มันมีพลังงานของคนรักเก่าเข้ามานำ พลังงานของคนรักเก่าบ่มั่นใจว่าเพิ่งกลับมาคบกันอีกรอบหรือบ่ สำหรับทั้งสองคนนี้ หรืออาจจะหมายถึงว่าเคยห่างกันไปเนาะ กลับมาคุยกันอีก หรือสำหรับบางคนอาจจะบ่ห่าง แต่ว่าก็คุยกันแบบกลับไปกลับมา กลับไปกลับมาแบบ หนีจากกันบ่ได้จักเทื่อประมาณนี้มันคาราคาซังอยู่นี่ตลอด สิว่าเลิกก็คือจั่งบ่เลิกคราวเดียวก็กลับมาคุยกันใหม่ แต่ว่าใกล้ละ ใกล้แล้วจะตัดสินใจแล้ว มีความเศร้านอกจากความเบื่อหน่ายมันมีความเศร้าความผิดหวังในไพ่แปดถ้วยพี่น้อง อยากออกไปจากจุดนี้แล้วแต่ไปยังบ่ได้ขอใส่คำว่ายังรักอยู่ หนีบ่ได้อยากหนีอยากออกอยากออกอึดอัดแฮงบ่มีความสุขมันกดดันพี่น้องไพ่ในแฮงแมนกับเก้าไม้เท้านี่อดทนมาโดนแล้ว บ่แม่นเหตุการณ์เพิ่งเกิดอดทนมาโดนแล้วแล้วก็บางที่ไอ้ความผิดพลาดนี่ไอ้แปดถ้วยมันหมายถึงว่า คนรักของเจ้าของนี่ ทำผิดในเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าผิดเรื่องเก่านั่นล่ะบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะมันก็เลยเบื่อ บ่ไหวแล้วอยากไปแล้วแต่ว่าหั้งกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดีกำลังประเมินอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเจ้าของก็อยากไปข้างหน้าแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นจั่งใดบาดนี้อีกฝ่ายหนึ่งสี่ไม้เท้ามองว่าจริงๆความรู้สึกกับเฮานี่เนาะฝ่ายนี้ความรู้สึกกับเฮาไม่ใช่ว่าไม่ชอบชอบอยู่ความรู้สึกมั่นคงพอประมาณราชินีไม้เท้านี่ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ชอบอยู่แต่ว่าราชินีไม้เท้ามีความรู้สึกคือจั่งว่าเป็นความรู้สึกแบบ มันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนี้นำบ่รู้ว่า เป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าณตอนนี้ก็ยังเป็นความรู้สึกคือจั่งว่า เป็นหมู่กันอยู่บ่ อันนี้ก็เป็นไปได้คือกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งนี้นะเจ็ดดาบเจ็ดถ้วยกับเก้าถ้วยนั่นเขาคุยกับผู้อื่นนำ ไพ่สามใบนี่ จะเว้าไปทางอื่นบ่ได้พี่น้องเว้าไปทางอื่นบ่ได้อันนี้อาจจะบ่แม่นบ่ได้เกิดกับชาวธนูทุกคนนะอันนี้เข้าใจนำเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมเฮาบ่ได้เบิ่งเจาะจงของผู้ใดผู้หนึ่งชาวราศีธนูไม่ใช่ทุกคนจะต้องมาเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันเด้ออันนี้เข้าใจเด้อพี่น้อง แต่ไพ่สามใบนี้นี่เว้าไปทางอื่นบ่ได้คุยกับผู้อื่นนำ แล้วก็ เป็นการแอบคุย ซึ่งณตอนนี้อาจจะบ่แอบแล้วก็ได้เพราะว่าทั้งนี้อาจจะฮู้แล้วฮู้แล้วแล้วก็เบื่อหน่ายแฮงทั้งผิดหวังทั้งเบื่อว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำๆแล้วมันบ่ไหวแล้วจั่งซั้นนะโดยที่ว่าทั้งนี้เองเพิ่นบ่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจเจ็ดถ้วยก็ยังเลือกอยู่รักพี่เสียดายน้อง สิเลิกคุยกับทางอื่นก็ผัดเสียดาย ก็คือโอเคอยู่สิเลิกกับเฮาก็บ่กล้าเลิกความรู้สึกก็ดีอยู่ที่มีต่อกันเพราะฉะนั้นก็เลยคุยซ้อนกันไปอยู่นี่เก้าถ้วยนี่เพิ่นขอใส่คำว่าเพิ่นยังรู้สึกว่าเพิ่นภูมิอกภูมิใจเพิ่นว่าเพิ่นจัดการได้ในการคุยซ้อนเป็นตาซังคือหยังนี่ตัวเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นชาวราศีธนูแถวล่างนี่ก็ ตัดสินใจในเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฮ็ดเถาะจังซี่ถ้าเป็นชาวราศีธนูก็ได้ว่า มันบ่ดีต่อไปมันก็สิมีปัญหาในอนาคตเนาะลิโตนอีกฝ่ายหนึ่งบ่แม่นหยังดอก บ่มีผู้ใดรับได้ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งแนวโน้มความสัมพันธ์ดู เด็กถือเหรียญ ราชินีดาบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็สิแถวบนนี่ล่ะคือก็อยากชัดเจนอยากได้ความชัดเจนราชินีดาบ ก็ว่าอยู่ว่าสิตัดสินใจหยังก็ตัดสินใจเถาะ คิดหลาย Justice แปดไม้เท้า ใส่คำว่าอีกโดนเติบอยู่ เด็กถือเหรียญนี่ต้องได้ใส่ความอดทนต้องได้รอแน่อยู่เพราะว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างหรือการจัดการกับปัญหา มันบ่ง่ายแบบที่เฮาคิดปานใดเฮาต้องการความชัดเจนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความชัดเจนแต่ว่ามันจะบ่ทันใจเฮาปานใด ก็ต้อง กำลังพยายามอยู่ Justice ต้องมีการตัดสินใจ ใคร คือกันกับอันนี้ล่ะ กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาจั่งใดดีอาจจะเป็นคนแถวบนนั่นล่ะกำลังคิดอยู่ หรือบ่รู้ล่ะแถวล่างเพิ่นอาจจะคิดคือกันก็ได้เพิ่นอาจกำลังคิดว่าสิตัดสินใจจั่งใดดีจงจะยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่ายก็คือ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ เพราะว่าเก้าดาบนี่เครียด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่ล่ะเครียด แล้วก็แปดไม้เท้าบางที่มันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่จะ เปลี่ยนไป ในทางที่ดีขึ้นซึ่งอาจจะเปลี่ยนโดยที่เฮาบ่คาดคิดก็ได้ค่อนข้างจะกระทันหันแปดไม้เท้าเป็นอีหยังที่ค่อนข้างแบบว่า เร็วๆอะนะเกิดขึ้นเร็วนะเฮาอาจจะบ่ทันตั้งตัวบางที่ปัญหาอาจจะจบเร็วกว่าที่เฮาคิดก็ได้แต่ถ้าตามปกติมาแล้วถ้าเด็กถือเหรียญขึ้นมามองว่ามันต้องได้ใช้ความอดทนรอคอยแน่อยู่ เหตุการณ์จะบ่ลงเอยเร็วแต่ว่าถ้าเฮาสามารถอดทนรอคอยได้บ่แน่ว่าความสัมพันธ์ดีๆในอนาคตมันก็จะมั่นคงขึ้นถ้าเฮาผ่านจุดนี้ไปได้ แต่ว่าต้องมีความชัดเจนซะก่อน แล้วก็ที่ว่าจะตัดสินใจนี่ก็คือเฮ็ดให้ความสัมพันธ์มันลงตัวแล้วก็มีความยุติธรรม ก็คือมันต้องเหลือสองคนเนาะสิยุติธรรมก็คือเหลือสองคนหั้งสิสองคนฝ่ายใดเท่านั้นล่ะแต่ว่าก็ยังมีความเครียดความกดดัน อยู่ เดี๋ยวสรุปว่าจั่งใด The Moon สถานการณ์ก็ยังบ่แน่นอนอยู่คือเก่ายัง สัปดาห์นี้น่าจะบ่ทันได้มีคำตอบบ่ทันได้มีหยังชัดเจน ไพ่พระ Hierophant นี่ก็ได้หกไม้เท้า คือสิได้ปล่อยไปจั่งซี้ซะก่อน หกไม้เท้า ก็ทำใจเฮาให้สงบสงบอย่าไปคิดหลายเด้อพี่น้องไพ่สังฆราชนี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเฮาต้องทำใจของเฮาเองเฮาต้องปล่อยวาง ปล่อยวางบางทีถ้าจะว่า เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่มันจะเป็นนั่นล่ะ เป็นไปในทางที่ถูกต้องถูกทำนองถูกต้องตามทำนองคองธรรมตามศีลธรรม มันจะมีความถูกต้องอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเฮาต้องได้ปล่อยไปซะก่อนอย่าไปคิดอีหยังหลายเด้อพี่น้องต้องปล่อยวางเอาธรรมะเข้าข่ม <laughs> ขอใช้คำนี้ไพ่พระขึ้นมาละคิดฮอดแต่ว่าเอาธรรมะเข้าข่มเพราะว่ามีทางเดียวที่เฮาจะเฮ็ดให้ความสุขของเฮากลับคืนมาบ้าง ไพ่ The Moon ขึ้นมานี่อย่าไปคิดหยังหลายอย่าไปคิดในทางที่ร้ายถึงแม้ว่าเฮาประเมินดูแล้วโอ้ยทรงสิอีกดนกว่าสิแล้วสิทั่วนะจักยามใดเฮาสิมีความสุขจักยามใดปัญหาจงสิหายไปมันแม่นอยู่ว่าจักยามใดเฮาบ่รู้ดอกเฮาบ่รู้ดอกอนาคตน่ะบ่รู้จะเป็นไปในทางใดแต่ว่าไพ่สังฆราชขึ้นมานี่ก็ขอแนะนำว่าให้ทำใจให้สงบสงบเนาะ อีหยังสิเป็นไปมันก็ต้องเป็นไปแหละ ทำใจให้สบายเพราะว่าหกไม้เท้านี่มันอีกดนอยู่มันบ่เร็วปานใด เพราะฉะนั้นถ้าเฮาไปคิดหลายนั่นมันสิเมื่อยดนสุขภาพจิตเสียหมด The Magician อีหยังสิเกิดมันก็เกิดดอกไพ่นักมายากลขึ้นมานี่หนึ่งละไพ่นักมายากลน่ะเป็นไพ่ของการพูดคุยเจรจาเป็นการเจรจาด้วยดีเด้อบ่ใส่อารมณ์พูดคุยกันด้วยเหตุผลพูดคุยกันด้วยดีสองสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือว่าบางที่เนี่ยเฮาบ่รู้เนาะด้วยความที่เป็นนักมายากลพี่น้องเฮาบ่รู้ว่ามันจะเกิดอีหยังขึ้นเฮามองบ่ออกเฮาเดาบ่ออกบางที่สิ่งที่เฮาบ่คิดว่ามันจะเกิด บ่คิดว่าใบไม้สิเป็นกระต่ายได้นะมันก็เป็นได้ประมาณนั้นบางที่ เหตุการณ์มันอาจจะพลิกผันเป็นไปในทางที่เฮาคาดบ่ถึงอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันเพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายๆ เฮาคิดว่ามันอีกโดนมันอาจจะบ่โดนก็ได้ลักษณะนี้ หรือถ้าสมมุติว่า บางคนก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนรักเก่า ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่าก็อาจจะได้พูดคุยได้เคลียร์กันเร็วๆนี้ล่ะพี่น้องเป็นการกลับมาพูดคุยเจรจากันให้เข้าใจ เพื่อที่จะจบปัญหา ถือว่าไพ่ The Magician ขึ้นมานี่ปัญหามันจะมีการจัดการได้ค่อนข้างดี มีทางออกว่าเถาไปมีทางออกแต่ว่าสิออกทางใดนะตอนนี้ยังบ่ฮู้ขึ้นอยู่กับคนสองคน สามคนประมาณนั้น แต่ว่ามันหั้งสิมีทางออกอยู่ โดยที่บางทีตอนเฮามามองตอนนี้เฮามองบ่ออก คิดก็ยังคิดบ่ออก เพราะว่ามันเป็นไพ่นักมายากล บางสิ่งบางอย่างเฮาคาดบ่ได้แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ เอาละ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกคนเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก สัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนนะ สัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้องขอลาไปละ สวัสดีจ้า